สวัสดีนะคะพี่น้อง นี่ก็คือผักคะน้ากินต้นนะคะ ที่ @Yaisom แยกขยายมาปลูกไว้ เหลือจาก หนอนเพลี้ย กับปลูกแซมไปเรื่อยๆพี่น้องตาม อันใดเห็นก็เอาออกเนาะหนอนนะอันไหนไม่เห็นก็ปล่อย แต่ตามสภาพดินนำพี่น้อง ผักคะน้ากินต้นแต่ว่า ต้นยังบ่งามเลยพี่น้อง ส่วนตรงนี้ก็คือที่ @Yaisom หว่านไว้เนาะ หว่านแถวเดียวพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆพี่น้องพาเลาะสวนผัก กิมจูชาย ส่วนด้านนี้ก็คือถั่วพุ่มพี่น้อง ที่ @Yaisom ขุดหลุมเก่าของแตงแคนตาลูปนะ แตงแคนตาลูปกับบ่ได้กินหนอนเจาะพี่น้องเอ้ยเน่าเบิด แมงวันทองเจาะลูกเขาก็เน่า เครือกับบกนอนกินเบิดพี่น้อง อันนี้ @Yaisom ปลูกไว้ถั่วพุ่ม ซื้อมาซองเดียวนั่นแหละพี่น้องปลูกไว้ ที่จริงกับปลูกรุ่นเดียวกันกับด้านนี้เหมือนกันนะคะพี่น้อง นี่เพลี้ยตัวอ่อนพี่น้องก็ บี้เรื่อยๆเนาะช่วงนี้กันเก่าเนี่ยที่ @Yaisom บี้ ถั่วก็กำลังทอดยอดพี่น้องอวบๆเลย ช่วงเช้ายังบ่มีน้ำรดน้อยเพลี้ยอ่อนอีกแล้วด้านนี้ เต็มเลย ถั่วนี่บ่เคยฉีดยาพ่นยาพี่น้องเลย เพราะว่าสุขภาพบ่ให้หรอก วัยรุ่นนี้แล้วนะถอย ไม่สู้แล้วนะคะสารเคมี เพี้ยเพี้ยตัวอ่อน จัดการซะเลย ส่วนมากเขาก็มักอยู่ตรงยอดอ่อนนี่แหละเนาะ เราก็ต้องเบิ่งตรวจแต่ละอัน แต่มีโบราณเขาก็ดูแลกันไปนี่แหละเนาะ เพื่อความปลอดภัยของเราเอง